เฮ้ยกระเป๋า ทองฉัน ทองฉันหายไปไหนอะ เฮ้ย
เฮ้ยเธอ เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอะ
ขอโทษค่ะท่านประธานพอดีฉันรีบวิ่งมาก็เลยไม่ได้ดูอะค่ะ
วิ่งเหรอ วิ่งทำไม ที่บริษัทเนี่ยเป็นที่สำหรับวิ่งเล่นของเธอเหรอ แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย ทำไมยืนแปลกๆ
อ๋อคือฉฉันขาหนีบเป็นแผลอะค่ะ แผลใหญ่มากเลยค่ะก็เลยยืนไม่ถนัด
โอ้ยไม่ต้องบอกฉันขนาดนั้นก็ได้ฉันไม่ใช่หมอนะ ถ้าเป็นหนักอ่ะก็ไปรักษาตัวไปหาหมอ ไม่ต้องฝืนไปทำงานเข้าใจไหม
ค่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ โอ้ย อยู่ในนี้ไปก่อนนะลูก
นี่หล่อน เอาทองฉันไปไว้ไหนเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ทองอะไรอะคะฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันไม่เชื่อ ในบริษัทเนี้ยก็มีแต่ขอทานจนๆแบบแกนั่นแหละที่อยากจะขโมยของของคนอื่น
ฉันไม่มีจริงๆนะคะไม่ปล่อย
อยู่ในนี้เลยนะ เธอมากัดกันทำไมในนี้เนี่ยฮะเสียงดังไปทั่วเลยเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเธอทำไมต้องทำร้ายคนป่วยแบบนี้ด้วยอ่ะ
ป่วยอะไรคะ อีนี่อ่ะมันปกติดี มันยังต่อปากต่อคำกับฉันอยู่เลยค่ะ
ก็แม่บ้านเขาบอกว่าขาหนีบเขาเป็นแผลเขายังเดินแปลกๆอยู่เลยเนี่ยยิ่งเธอไปกระชากขาเขาแบบเนี้ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่สิ
เฮ้ยอีต้อแหละ แกซ่อนของไว้ในกางเกงใช่ไหมเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไหนเธอบอกมาสิว่าแม่บ้านเนี่ยเขาขโมยอะไรของเธอไปเธอถึงเอะอะโวยวายได้ขนาดเนี้ย
ก็มันขโมยทองฉันไปไงคะคุณเสือ
ก็ถ้าผู้จัดการไม่เอาของฉันไปก่อนฉันก็คงไม่ต้องตามเอาของฉันคืนหรอกค่ะ
ฉันไปเอาของอะไรของแก แกอย่ามาพูดพล่อยๆแบบนี้นะ
ก็เงินเดือนของฉันไงคะผู้จัดการโกงไปอะ
นี่เงินเดือนของเธอน่ะ ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยล่ะอย่าฟุ่มเฟือยเกินตัว
ค่ะ เอ่อผู้จัดการคะ ทำไมเงินเดือนฉันถึงได้แค่ห้าพันเองล่ะคะ ตอนที่ฉันสมัครงานบอกว่าหมื่นสองไม่ใช่เหรอคะ
ก็ถูกต้องแล้วไง เงินเดือนหมื่นสอง หักค่าประกันสังคมค่าภาษีแล้วก็ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดมันก็ถูกต้องทั้งหมดแล้วนี่
จริงเหรอคะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะค่ะ
ฉันเป็นผู้จัดการนะ ฉันคิดของฉันมาถูกต้องแล้ว แม่บ้านจบแค่ป สี่ อย่างเธออะ อย่ามาทำเป็นอวดรู้หน่อยเลยแค่นับตังครบนี่ก็ถือว่าฟุกแล้วมั้งได้เงินก็ไปได้แล้ว
ค่ะ เดือนนี้จะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าข้าวเนี่ย แค่ค่าบ้าน ค่าไฟค่าน้ำก็หมดแล้ว โอ๊ย
เส้นเนี้ยค่าประกันสังคม เส้นเนี้ย ค่าภาษี เส้นเนี้ยค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด <laughs> อีแม่บ้านนี่มันโง่จริงๆเลยอะ แค่พูดปากเปล่ามันก็เชื่อแล้วอะแบบเนี้ย ฉันก็จะมีทองได้แบบสิบบาทยี่สิบบาทสบายสบายเลยเลยสิเนี่ย โง่จริงๆ โอ๊ยรองเท้านี่ก็กัดจังเลยเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ซะเลยเนี่ย โอ๊ย
ทองทั้งหมดนั่นน่ะ มันก็มาจากเงินเดือนของฉันที่ผู้จัดการโกงไปทั้งนั้นแหละค่ะ
แล้วแกมีหลักฐานอะไรไหมล่ะทองนั่นน่ะอาจจะเป็นเงินเดือนของฉันซื้อเองก็ได้ เธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะ เออท่าน ท่านประธานจะทำอะไรคะ
ก็หาหลักฐานมายุติเรื่องบ้าๆนี่ไง นี่เป็นสมุดบัญชีเธอใช่ไหมล่ะ จ่ายเงินเดือนแม่บ้านหมื่นสอง ค่าประกันสังคมอีกสามพัน ภาษีอีกสองพันเบ็ดเตล็ดสองพัน โอ้โห ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าบริษัทของฉันเนี่ย ต้องเสียเงินค่าสวัสดิการเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้เขียน อีนี่อ่ะมันอาจจะเข้ามาเขียนเพื่อที่จะใส่ร้ายฉันก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดก็รู้เองแหละว่าใครเป็นคนเขียน แล้วคนที่เขียนเนี่ยก็จะโดนไล่ออก
นี่เธอ ฉันขอโทษนะ ฉันทำเองอ่ะ ฉันทำเองทั้งหมดนั่นแหละ แต่แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ นี่ฉันเพิ่งจะทำทำครั้งแรกเองอ่ะ เธอเอาทองเธอคืนไปก็ได้นะ ฉันไม่เอาแล้ว
หมายความว่ายังไงอะคะ คุณหมายความว่าถ้าครั้งแรกคุณไม่พลาด คุณก็จะทำอีกเหรอคะ
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจ
คุณตั้งใจทั้งหมดนั่นแหละค่ะ คุณเอาเปรียบฉัน เพราะคิดว่าฉันจนแล้วก็โง่ คนแบบคุณน่ะมันไม่ควรได้รับโอกาสจริงๆ หากินบนความลำบากคนอื่นแบบนี้ขอให้ทั้งตกงานแล้วก็ตกนรกนะคะ พวกคนใจบาป
จะไปหางานใหม่ที่ไหนเนี่ย อายุก็ขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้ยมาตกงานตอนแก่แน่ๆเลยกูเนี่ย
แม่มารับแล้วจ้ะลูก กลับไปอยู่บ้านกันนะ
ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้เงินคืนทุกบาททุกสตางค์แล้วอะ
ขอบคุณค่ะ ฉันต้องขอโทษท่านประธานนะคะ ที่ตอนนั้นต้องโกหกว่าเป็นแผลอะค่ะ
ไม่เป็นไรเลย จริงๆแล้วฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่เธอโดนโกงเงินแบบเนี้ย ส่วนเรื่องคดีเนี่ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเอง แล้วก็ไล่ผู้จัดการออกด้วย
ขอบคุณค่ะท่านประธาน ที่ช่วยหาหลักฐานให้ฉัน ฉันมันก็ คนจนแล้วก็การศึกษาต่ำก็เลยไม่ทันใครเขาอะค่ะ
อย่าเอาเรื่องการศึกษาเนี่ยมาวัดคุณค่าความเป็นคนเลยครับ คุณเป็นคนดี แค่เนี้ย ที่บริษัทผมต้องการ น่าจะโดนมาหลายเดือนใช่ไหมทองเยอะขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ทำงานมาก็ได้เงินเดือนห้าพันมาตลอดเลยค่ะ
แล้วทำไมไม่บอก
ก็นึกว่ามันเป็นอย่างนี้อะค่ะ ฉันก็ไม่รู้